สวัสดีครับ วันนี้ Peneak_Channel พาผู้ชมมาอัปเดตตลาดพี่ญาคนรุม โซนใหม่ล่าสุดจัดล่าสุดเลยนะครับ ปรับ เปลี่ยนการตั้งร้านใหม่ของพ่อค้าแม่ค้านะครับ โซนเขาเรียกว่าโซนบนลานปูนหมดเลยนะ จากลานดินนะครับ เพราะว่าที่จอดรถไม่พอนะก็เลยเอาลานดินนะครับ เป็นที่จอดรถให้หมดนะครับ แล้วก็เอาลานปูนเป็นพ่อค้าแม่ค้าให้หมดนะครับ เป็นแถวแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไป ดูบรรยากาศนะครับด้านหลังอันนี้แบบนี้เลยนะครับ อันนี้คือวันที่5ธันวานะครับ วันพ่อแห่งชาตินะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านหลังกันนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผู้ชม บรรยากาศก็คือติดตรงนี้เลย อันนี้เป็นโซนที่เป็นสวน น้ำเป็นโซนแบบบ่อปลานะครับแล้วก็อันนี้เป็นลานจอดรถเดิมนะครับ เป็นลานปูนนะครับ ก็ได้เอาพ่อค้าแม่ค้านะขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้เป็นกระจุกเดียวกันหมดเลยนะ นี่ครับแล้วก็จะมีโซนด้านล่างอีกนิดหน่อยนะครับ แต่เดี๋ยวตรงเต็นท์ขาวข้างบนเนี่ยครับเต็นท์ขาวข้างล่างนั่นนะจะย้ายขึ้นมาอยู่ตรงโซนนี้ให้หมดเลยนะครับโดยย้ายมาอยู่ที่หมดเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็น ลานจอดรถทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้กำลังปรับเปลี่ยนนะครับ ก็ที่ตลาดพี่ญาคนรุมเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆตามสถานการณ์เบื้องหน้านะ เพราะว่า มันจะมี จำนวนคนที่มา จำนวนมาก มาจน แล้วก็พ่อค้าแม่ค้าก็มาจนเยอะมากๆจนแบบ ที่ให้พ่อค้าแม่ค้าไม่พอนะครับ ก็ได้มีการเปิดซอยล็อกซอยใหม่นะครับ มีการจัดซอยใหม่ให้รองรับ พ่อค้าแม่ค้าได้เยอะมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดนะครับ คั่วกันตรงนี้สดๆตรงนี้กันเลยนะครับนี่ก็ รอบรรยากาศนะครับ โตเกียวโตเกียว น่ากิน ไข่เป็ดนะครับผู้ชมมีอะไรกันบ้างมาดูกันนะครับวันอาทิตย์อันนี้คือนี่คือตอนนี้เป็นเวลาเดี๋ยวผมเปิดเวลาให้ดูนะครับให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศทำไมคนยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ วันนี้วันพ่อแห่งชาติ ตอนนี้เป็นเวลา 6:36 น.นะครับนี่ 6:36 น.นะครับ ก็ แม่ค้าพ่อค้าก็ยังมากันไม่ครบนะครับ ยังมากันไม่ครบยังทยอยมากันนะครับ แล้วก็มีแม่ค้าใหม่หลายเจ้าอยู่เลยนะวันนี้นะ ไฟยังเดินไฟกันไม่จบเลยนะครับ ก็คือเพิ่งจะเริ่มย้ายกันเข้ามานะครับ อันนี้เป็น โดริยากิครับ ทำใหม่ๆตรงนี้เลยนะครับ ผู้ชมดูน่ากินนะ
เยอะเหนียวนุ่มนะคะ
อันนี้ยางวงติดเหรอครับ อ๋อไม่ใช่อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ทำใหม่ๆตรงนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมมาถ่ายแบบเต็มๆให้อีกทีเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำ
ใจให้เลือกเยอะเลยจ้า
อันนี้เอางี้ว่าอันนี้ยังไม่ทันจะติดไฟเลยก็ขายได้แล้วเนาะ ยังไม่ทันติดไฟเลยไฟยังไม่เสร็จเลยขายได้แล้วนะครับ ก็บรรยากาศนี่ข้าวจี่ ตรงนี้ก็จะมีเต็นท์หมดแล้วนะทุกคนก็จะอยู่เต็นท์รวมเต็นท์ใหญ่ นะครับ ผัดไทยแม่ค้าเริ่มทยอยตั้งร้านแล้วนะครับ 6:30 น บรรยากาศเป็นกล้วยปิ้งครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เริ่มทยอยตั้งกันแล้วนะครับ อันนี้แม่ค้าใหม่เยอะเลยนะวันนี้นะ อันนี้โรตีคลาสสิกนี่คือแม่ค้าใหม่เหมือนกันเนาะ นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะเดี๋ยวผมพาดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนเนาะดูคร่าวๆ แบบไม่ได้เจาะร้านใดร้านหนึ่งนะครับ ให้ดูประมาณนี้ก่อนคร่าวๆว่ามีร้านอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยว รายละเอียดแต่ร้านก็จะเจาะกันไปอีกเทียร้านเทียร้านนะครับจะลงคลิปเป็นเทียร้านเทียร้านให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่นี่คือโซนเรียกว่า ปรับปรุงใหม่นะครับ แล้วก็จะมีซอยเดินลงไปนี้นะครับเหมือนอันนี้คือซอยเดิม ซอยตลาดเดิมก็คือจอดรถปุ๊บนะครับก็จะเดินเป็นแบบนี้นะครับขึ้นมา ส่วนร้านหมูทรงหมูสดจะอยู่ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นซอยเหมือนเดิมมีแม่ค้าเหมือนเดิมแต่บรรจบมา เข้าอยู่โซนด้านหลังนะครับ อันนี้คือต้องยาวไปยันหน้าตลาดเลยนะผู้ชม อันนี้คือยาวไปยันหน้าตลาดเลยร้านหมูก็อยู่ด้านหน้านะครับ เดินดูคร่าวๆกันก็ได้ นี่ก็คือซอยเดิมสวัสดีครับอันนี้คือซอยเดิม ซอยเดิมทั้งหมดนะครับ แต่ว่าด้านหลังที่ตรงที่เป็นแม่ค้าพ่อค้าตรงนู้นไม่มีแล้วนะครับจะเอาเป็นที่จอดรถแล้วนะครับ ก็คือไว้ที่จอดรถเลยนะครับแล้วก็ แบบนี้นะครับ นี่ก็คือเช้าวันพ่อแห่งชาตินะครับ ยาวแบบนี้นี่ดูร้านหมูนะครับนี่6 โมงเช้านะผู้ชม ด้านหลังครับ ก็ยาวนี่หมูก็ลงจากรถ คนก็เยอะอย่างนี้เลยแล้วก็ยาวไปยันข้างหน้าเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินไปดูข้างหน้าคร่าวๆแล้วกันนะครับ มันตอนนี้ผมยังแบบ คือจะเดินให้ดูแบบทั่วละเอียดยิบเลยก็ยากอยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าแม่ค้ายังตั้งร้านกันไม่เสร็จแต่เราแค่อยากอัปเดตให้ดูช่วงเช้าเนี่ย 6:30 เนี่ยตรงนี้เมื่อก่อนเป็นร้านค้าหมดเลยนะเอาออกหมดแล้วแล้วขึ้นไปอยู่ข้างบนกันหมดเลยนะครับ อันนี้ก็คือแม่ค้าบางร้านก็ยังไม่เปิดเลยนะ ให้ดูคร่าวๆแบบนี้ประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือโซนด้านหน้าอันนี้หอยผู้ชม ร้านหอย ยาวนู่นเลยสวัสดีครับ นี่ก็คือจะเป็นร้านหมูพี่ปูนะครับ พี่ปูหมูสดถูกดีจังนะครับก็ ยาวมาข้างหน้านี้ก็คือโซนหน้านะครับโซนพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกัน โซนนี้เป็นโซนโอท็อปนะครับ ยังมืดๆกันอยู่นะเพราะว่า เพิ่งจะ6 โมงเช้านะครับหัวหมูลิ้นหมูเนี่ยครับ อันนี้คือบรรยากาศดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ ผมก็เดินวนมาถึงข้าวแกงด้านหน้าพี่ยาอันนี้วันนี้ว่าแจกนะครับอันนี้พี่ปูแจกข้าวสารวันพ่อสวัสดีครับพี่ปู อันนี้พี่ปูเอาข้าวสารมาแจกวันพ่อนะครับ นี่ครับทั้งหมด300ชุดเหรอพี่300ชุดครับผมอันนี้พี่ปูแจกวันพ่อนะครับเป็นผู้ปูก็คือเจ้าของร้านหมูนะครับร้านหมูร้านนี้ร้านหมูร้านนี้เลยนะครับ ก็อันนี้คือเป็นข้าวแกงพี่ยา ข้าวแกงพี่ยาห้องแอร์พี่ยาอยู่ด้านหน้าเหมือนเดิมโซนนี้คือโซนที่เหมือนเดิมเลยครับ โซนที่อยู่นี้เหมือนเดิมพี่ยาอยู่นี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็คือเป็นตลาดนะครับยาวๆไปยันหลังตลาดอย่างนั้นเลยพ่อค้าแม่ค้าก็รวมๆประมาณ300ล้านได้นะครับ เหมือนเดิมนะครับร้านบังนะครับแล้วก็จะเป็นร้านลูกชิ้นผมเองนะครับอยู่ตรงโซนนี้เหมือนกันนะครับอยู่โซนด้านบนอีกโซนหนึ่งก็คือโซนเนี้ยก็คือโซนติดเซเว่นนะครับก็ยาวไปเลยนะครับยาวไป ถึงนู่นเลยครับ ยาวไปข้างหลังผมพาเดินดูคร่าวๆมานี้นะพ่อค้าแม่ค้ายังมากันไม่ครบนะครับ 6:30นะครับตอนนี้นะครับ6 โมงเช้านะครับ พ่อค้าแม่ค้ายังมาไม่ครบเลยโซนนี้จริงแล้วพ่อค้าแม่ค้าจะมาสายเนาะ ก็ประมาณ8 โมงมาตั้งร้านนะครับ โซนบนเนี้ยอย่างที่บอกกันก็คือโซนบนเนี้ยก็จะตั้งร้านประมาณ8 โมง8 โมงนะครับ8 โมงเช้าก็เริ่มตั้งร้านกันเป็นโซนยักษ์โซนบน นะครับเดินสายกันนะครับ ยาวออกไปนู่นเลยนะแม่ค้าเยอะมากๆนะผู้ชม แม่ค้าเยอะมากๆเลยนะ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ข้าวส่งข้าวสารครับ ตลาดเอาง่ายๆตลาดยังเปิดไม่ดีอ่ะ ยังประมาณแบบยังไม่เปิดแบบพ่อค้าแม่ค้าครบอ่ะเอาง่ายแม่ค้าแม่ค้ามาเร็วนะครับมาบางร้านก็มาเร็วบางร้านก็มาช้ากันครับก็เดี๋ยวไฟก็ยังไม่ครบยังไม่สว่างกันเลยนะครับ จะดูเอาง่ายตรงนี้จะเต็มก็8 โมงเช้าอ่ะ8 โมงเช้าจะเต็มเต็มเต็มนะครับพ่อค้าแม่ค้าที่เต็มก็มา8 โมงเช้า นะครับ แล้วก็ร้านใหม่ๆก็เยอะนะครับ ร้านใหม่ๆก็มาเยอะ ครับก็เดินทะลุมาถึงตรงโซนนี้นะครับก็โซนด้านบนจากทุกทีจะประตูเราจะขึ้นประตูนี้กันนะครับ เข้าประตูนี้กันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ปิดประตูนะครับปิดประตูเพื่อที่จะลงร้านนะครับ ลงร้านนะครับ อันนี้ยำลูกชิ้นอันนี้ก็เจ้าใหม่นะ พ่อค้าแม่ค้าร้านใหม่ก็เยอะนะครับไก่ย่างอยู่นี้นะครับโอ้ไก่ย่างมา สวัสดีครับ นี่เป็นส้มนะครับ นี่คือโซนใหม่กันหมดแล้วนะครับ ปลาทูเค็ม พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มทยอยตั้งร้านกันนะครับ ก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ มากันเยอะๆนะครับ ตลาดพี่ญาคนรุมคลอง3คลองหลวงปทุมธานี อันนี้วันเสาร์นี่แม่ค้าจะเยอะกว่านี้นะ <laughs> วันเสาร์อาทิตย์ที่พ่อค้าแม่ค้าจะเยอะกว่านี้นะครับ นี่ยังลงยังไม่เสร็จเลย แต่เตรียมร้านกันละ ยังลงไม่ครบเลยนะครับ แล้วก็มีแววว่า พ่อค้าแม่ค้ายังสามารถเพิ่มเติมได้ <laughs> ยังเพิ่มเติมได้เพราะพื้นที่น่าจะยังพอมีอยู่ครับ เพิ่มเติมได้ ยังพอมีเพราะว่าเดี๋ยวร้านเฮียบีตรงนั้นนะครับ จะย้ายขึ้นมาอยู่ตรงโซนนี้นะครับ อยู่โซนนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นพ่อค้าแม่ค้าก็ยังพอมีที่ให้พ่อค้าแม่ค้าอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ลองเข้ามาสอบถามนะครับที่ สวัสดีครับ ที่จุด กรรมการจัดตลาดเอาเนาะ ว่าชุดกรรมการตลาดนี้เขา จัดกันยังไงอะไรยังไง ก็ลองเข้ามาสอบถามเอาเองนะครับ ที่ตลาดพี่ญาคนรุมได้เลยมาได้มาคุยกัน ข้างหน้าได้เลยนะ มาคุยพื้นที่ส่วนพอเราจะคิดจะมาขายของเนี่ยเราก็มาเลย ส่วนมากจะเป็นวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยคือส่วนมากคนจะมาจองที่กันเท่าไหร่วันพฤหัสกับศุกร์นะ เพราะว่าจะได้ขายเสาร์อาทิตย์นะครับ ตอนเช้านี้ครับผมขอจบการ ประมาณนี้ก่อนในการอัปเดตล่าสุดของตลาดพี่ญาคนรุมคลอง3ของหลวงปทุมธานีนะครับรออัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดปล่อยๆแล้ววันที่5ธันวาวันพ่อแห่งชาติฝนเริ่มลงปล่อยๆเม็ดย่อมๆเล็กๆแล้วนะครับ ก็เจอกันนะครับในคลิปต่อไปเราจะพาไปอัปเดตกันยังไง แล้วเราพาไปที่ไหนกันต่อ ติดตามเอ Channel ไว้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับ เราตอนนี้ผู้ติดตามทาง YouTube นะครับอยู่ที่ 170,000 กว่าคนแล้วนะครับ แล้วก็ทางเพจของเรานะครับ อยู่ที่ 750,000 กว่าคนนะครับ แล้วก็ทาง TikTok นะครับอยู่ที่ 270,000 นะครับ ก็ฝากติดตามทั้ง 3 ช่องทางด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการไอกี้หมูถูกดีจังตลาดพี่ญาคนรุม